ในวันนี้นะครับ สืบเนื่องนะครับจากชั่วโมงที่แล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคัดลายมือนะครับตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเรา ได้ทำชิ้นงานก็คือเป็นการคัดลายมือนะครับด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดไปแล้วนะครับส่วนนี้จะเป็นครึ่งบรรทัดนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทบทวนนะครับกันอีกครั้งหนึ่งว่าหลักการของการคัดลายมือเนี่ยเราควรคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ เช่นเคยนะครับ เรื่องนี้นะอยู่ในมาตรฐานที่ท 2.1 นะครับตัวชี้วัดนะ คือท 2.1 ป 5/1 นะครับคือนักเรียนเนี่ยคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะและก็ครึ่งบรรทัด นะ แล้วก็ท 2.1 นะครับป 5/9 คือมีมารยาทในการเขียนนะครับ นั้นจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับก็คืออย่างแรก นักเรียนเนี่ย บอกหลักการการคัดลายมือได้คือทำตามหลักการนี้ได้นะครับอย่างที่สองก็คือนักเรียนเนี่ยคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดได้ นะ อย่างที่สามคือนักเรียนมีมารยาทในการเขียนนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเนื้อหาใหม่นะครับเดี๋ยวมาทบทวนเนื้อหาจากชั่วโมงที่แล้วกันก่อน นะครับ การคัดลายมือเนี่ยทำไมนะครับทำไมถึงต้องให้คัดลายมือนะครับ เพราะว่าการเขียนนะมันเป็นช่องทางการสื่อสารอย่างหนึ่งนะในการติดต่อระหว่างกันนะครับดังนั้นถ้าเรานะเขียน ได้ถูกต้องนะตามหลักอักษรไทยเขียนได้สวยงามนะครับมันก็จะทำให้การสื่อสารระหว่างกันเนี่ย มันง่ายขึ้นมันเข้าใจกันได้ตรงนะครับตามที่ต้องการสื่อสารนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเขียนมาแล้วคนอ่านอ่านไม่ออก นะคนอ่านอ่านแล้วอ่านไม่เข้าใจเช่นนักเรียนเขียนคำตอบนะส่งงานมาหาครูเนี่ย นักเรียนเขียนมาแล้วนักเรียนเข้าใจแต่เมื่อส่งมาหาครูแล้วเอ๊ะ ตัวนี้มันเขียนไม่เหมือนที่เขาเขียนกันตัวนั้นหางสั้นตัวนี้ไม่มีหัวเงี้ย มันก็จะเป็นปัญหาในการสื่อสารครูก็อาจจะอ่านไม่เข้าใจ นะครับดังนั้นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราเป็นผู้เขียนนะ เราก็ต้องเขียนให้มันสามารถสื่อสารได้เขียนแล้วคนอ่านอ่านได้นะครับ นี่คือสาเหตุที่เราต้องเรียนนะต้องรู้วิธีการต้องคัดลายมือนะครับ เป็นการพัฒนาการเขียนของเรานะครับ ทบทวนหลักการคัดลายมือนะครับนะอย่างแรกนะนั่งตรงสายตาตรงนะครับมีระยะห่าง ระหว่างสายตากับกระดาษที่เหมาะสมนะอย่างที่บอกไปนะครับชั่วโมงที่แล้ว อย่างที่สองการจับปากกาจำได้ไหมจับยังไง เอาปากกาขึ้นมาจับดูซิ พลพศปากกาจับยังไง ลองจับนะครับจับให้ถูกต้องนะนักเรียนนะ จับปากกานิ้วชี้นิ้วโป้งจับและประคองด้วยนิ้วกลางนะครับสองนิ้วที่เหลือก็เก็บไว้ในมือนะครับ อย่างที่สามนะตัวอักษรไทยเนี่ยมันตัวพยัญชนะไทยเนี่ยมีหัวนะครับจะมีแค่2ตัวอักษรที่ไม่มีหัวนะคือกอไก่กับทอธงนะครับ ดังนั้นเวลาเขียนนักเรียนต้องเขียนเริ่มจากหัวนะและต้องเขียนให้มีหัวนะครับ จะได้ ชัดเจนนะถูกต้องนะครับคนอ่านอ่านได้เข้าใจนะ อย่างที่สี่นะครับการวางพยัญชนะนะครูบอกแล้วว่าพยัญชนะสระนะโดยเฉพาะสระเนี่ย เราวางทั้ง4ทิศเลยนะครับนะด้านหน้าก็มีนะครับด้านหลังบนล่างนะครับมีสระ มีสระใช้ และอีกอย่างวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกนะโทตรีจัตวาเนี่ยนะเราก็ต้องวางให้ถูกตำแหน่งนะครับ มันอยู่ในตำแหน่งของคำคำไหนเราก็ต้องใส่ให้ตรงพยัญชนะของคำคำนั้น ครับ อันนี้หมวดชั่วโมงได้ดูไปแล้วนะครับนี่คือรูปแบบนะตัวอักษรนะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ สังเกตการเขียนนะในส่วนที่เป็นเส้นตรงเนี่ยนักเรียนต้องเขียนให้ตรงนะครับ ลากขึ้นไปตรงนะ หลังคาโค้งก็คือส่วนบนที่โค้งไปเนี่ยนะครับเขียนให้มันมีส่วนโค้ง นะฮะ มีส่วนโค้งและหัวนะครับสังเกตนะครับตามแบบของกระทรวงศึกษาเนี่ยหัวจะกลม นะดังนั้นเวลาเรียนเขียนหัวตัวพยัญชนะต้องเขียนให้กลมนะครับ เขียนให้กลม นะ แล้ว เมื่อกี้นี่พยัญชนะนะครับในส่วนของสระ นะสระที่ครู เอาขึ้นมาให้ดูบนหน้าจอนี้นะครับ มันจะไม่ครบตามสระที่เราเคยรู้ทั้งหมดนะครับแต่จะเป็นรูปสระนะที่เราจะเอาไปใช้ผสมเป็นรูปสระต่างๆอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือสระทั้งหมดนะ ที่เราใช้นะครับเป็นรูปสระทั้งหมดนะครับเนี่ย รูปสระ อะสระอาอาอีอีอึอือนะครับอูอูเอนะ อัวอัมไอไอโอนะครับอันนี้ตัว รึลือรึรือนะครับ ตัวรึตัวรือนะครับ นี่เช่นตัวของวรรณยุกต์ก็มีไม้เอกนะครับ วรรณยุกต์ เอกโทตรีจัตวานะครับวรรณยุกต์มี4รูปนะครับ ไม้หันอากาศนะครับไม้ไต่คูนะ ไม้ทันตคาตนะครับ ตุปยานนะครับแล้วก็ไม้ยมกนะครับที่เราใช้ด้วยนะครับ และอีกอย่างนะครับก็คือเรื่องของตัวเลขไทยนะครับตัวเลขไทยนะเวลาคัดลายมือนะในวิชาภาษาไทยนะครับเรียนใช้ตัวเลขไทยนะครับ ตัวเลขไทยนะจะเป็นลักษณะตามภาพนี้นะครับเลข1ถึง เลข9เลขก็เลข0นะครับ ทีนี้ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างของการคัดลายมือ นะครับ อันนี้จะเป็นแบบฝึกนะสำหรับม.1 ถึงม.3 แต่ครูเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเพราะว่าเราเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก็เขียนเหมือนกันนี่แหละนะครับ เรียนสังเกตนะครับอันนี้คือ เส้นบรรทัดเต็มเลยนะครับ เส้นบรรทัดเต็ม1บรรทัด เวลาเขาเขียนเนี่ยนะขนาดของพยัญชนะนะครับ ขนาดของพยัญชนะเนี่ย นะขนาดมันจะอยู่กึ่งกลางของบรรทัดนะครับประมาณกึ่งกลางของบรรทัดนะครับ นะครับ ในส่วนล่างนะครับอยู่กึ่งกลางของบรรทัดส่วนล่างนะ ส่วนสระนะสระที่มีตำแหน่งอยู่ด้านบนพยัญชนะหรือวรรณยุกต์เนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนด้านบนของเส้นบรรทัดนะครับของเส้นบรรทัดเห็นไหมครับนี่ตัวอย่าง นี่ครูถามหน่อยว่านักเรียนดูในตัวอย่างที่ครูให้ไป เวลาเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเนี่ยเราเว้นบรรทัดไหมครับ จากภาพเว้นบรรทัดไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
นะครับซึ่งแสดงว่ามันต่างจาก การเขียนแบบเต็มบรรทัดใช่ไหม ถ้าตัวบรรจงเต็มบรรทัดเนี่ยเราจะเว้นบรรทัด ใช่ไหมครับชั่วโมงที่แล้วบอกไปแล้ว แต่ในชั่วโมงนี้เป็นการเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เหมือนตัวอย่างเลยนะเราจะไม่เว้นบรรทัดนะครับเวลาเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเราไม่ต้องเว้นบรรทัดนะครับ ดังนั้นจะเขียนให้ถูกต้องสวยงามนะนักเรียนต้อง กะระยะนะครับของตัวอักษรเนี่ย นะให้มันอยู่ครึ่งนะส่วนของครึ่งบรรทัดซึ่งในสมุดของนักเรียนสังเกตนะใครมีสมุดเปิดสมุดดูสิครับ ในสมุดของนักเรียนเขาแบ่งเส้นครึ่งบรรทัดให้ไหม แบ่งไหมครับ
แบ่งค่ะ
เขาแบ่งเส้นไว้ให้แล้วดังนั้นมันก็จะง่ายในการกะระยะ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะการคัดลายมือของคุณประเสริฐนะ ดอนชัยนะครับคุณประเสริฐดอนชัยนะครับ ตัวอย่างนะครับ และอย่าลืมนะครับเวลาคัดลายมือนะเห็นไหมครับการเว้นวรรคนะ การเว้นวรรคนะครับ วรรคเล็กนะระหว่างตัวเลขเห็นไหมระหว่างตัวเลขจะมีการเว้นวรรคเล็กนะครับ ถ้าจบประโยคก็จะเป็นเว้นวรรคที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีสองแบบนะครับ เห็นไหมครับอย่าลืมนะครับ การเขียนต้องมีช่องไฟมีการเว้นวรรคนะครับ และอย่าลืมอีกอย่างนะครับ ย่อหน้าเห็นไหมครับ เวลานักเรียนเขียนย่อหน้านะต้องตรงกันนะครับย่อหน้าเห็นไหมครับ ย่อหน้าทั้ง3ย่อหน้านะครับต้องย่อให้ตรงกัน นะ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะให้เวลาเรียนทำงานในชั่วโมงเลยนะครับทำให้เสร็จนะทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดเวลานะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงมารยาทนะของการเขียนนะครับการคัดลายมือนะครับด้วยตัวบรรจงอย่างแรกนะครับเขียนด้วยตัวบรรจงนะครับเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงก็คือเขียนอย่างตั้งใจนะเขียนให้มันสวยนะเพื่อที่จะได้อ่านอย่างเข้าใจง่ายนะครับอย่างแรกเขียนให้สวยอ่านเข้าใจง่าย นะครับ อย่างที่สองนะครับเขียนโดยใช้ภาษาที่สุภาพนะครับ ไม่มีคำหยาบคายนะครับแล้วก็ต้องถูกต้องตามหลักภาษาไทย ถูกต้องตามหลักภาษาไทยนะครับ คือวางตำแหน่งให้ถูกตามหลักภาษานะครับว่าควรอยู่ตำแหน่งไหน อย่างที่สามนะครับไม่ควรเขียนว่าร้ายผู้อื่นนะ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับพูดถึงการว่าร้ายเนี่ยในถ้าใครเล่นสื่อออนไลน์นะครับ Facebook ต่างๆเนี่ยนะครับจะได้ยินข่าวการฟ้องร้อง นะเรียกค่าเสียหายการฟ้องหมิ่นประมาทกันเยอะมากนะครับ ดังนั้น ที่ทางที่ดีที่สุดนะเราไม่ควรพูดว่าร้ายใครนะครับ ไม่ควรพูดว่าร้ายใครนะครับเป็นการป้องกันตัวที่ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปพูดไปว่าคนอื่นลงบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย นะถ้าเขาฟ้องมานะครับขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายต่อเราได้นะครับดังนั้นต้องระวังนะครับไม่ควรว่าร้ายผู้อื่น นะฮะ อย่างที่4นะครับ เมื่อเขียนผิดนะควรใช้ยางลบ นะหรือน้ำยาลบคำผิดเนี่ยลบให้สะอาดนะครับลบให้สะอาดนะอย่าฉีดฆ่านะหรือเอาน้ำลายแปะแปะเช็ดเช็ดมาดำๆปื้นๆนะไม่ได้นะครับถือว่า ไม่เรียบร้อย
ตอนเด็กๆผมชอบทำแบบนั้นครู
นะครับเลิกซะนะโตแล้วตอนนี้โตแล้วเลิกนะครับ
หนูก็เคยครับ บางครั้ง
มันสกปรกด้วยนะมีเชื้อโรคด้วยนะไม่สมควรนะครับ อย่างที่5นะครับไม่ควรขีดเขียนโต๊ะ โต๊ะเก้าอี้หรือในที่ห้ามเขียน อันนี้มันถือว่าเป็นสิ่งที่เราพบเจอบ่อยมากเลยว่านักเรียนเนี่ยชอบเขียนโต๊ะ นะ หรือถ้าไปในห้องน้ำก็จะมีการไปเขียนในห้องน้ำซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ ไม่สมควรนะ และเป็นสิ่งถือว่าเป็นการทำลายนะครับสมบัติส่วนรวมนะซึ่งคนอื่นก็ประณามด้วยไม่มีใครเห็นดีเห็นชอบด้วยนะครับดังนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ นะ มารยาทข้อที่6นะครับต่อไปคือเขียนนะควรเลือกใช้กระดาษที่มัน มีสีขาวสะอาดไม่ยับนะครับบางคนเนี่ย ส่งงานครูนะตอนที่เปิดเรียนได้เนี่ยสมุดไม่ได้เอามาก็ไปฉีกกระดาษฉีดมายับยับยุยู่มาแล้วก็มาเขียนส่ง อันนั้นถือว่าไม่ถูกต้องนะครับนะควรเขียนในกระดาษที่มันเรียบร้อยสะอาด นะฮะ อย่างที่7นะครับเวลาเขียนนะครับ เวลาเขียนนะตัวอักษรเนี่ยเราควรใช้ปากกาสีดำหรือสีน้ำเงินนะครับที่เราใช้เป็นมาตรฐาน ทั่วไปเลยก็คือสีดำกับสีน้ำเงินนะฮะเพราะมันเห็นได้ชัดเจนนะอ่านได้ง่ายนะครับ อย่างที่8นะครับ หากเราไปเขียนนะไปนำงานเขียนของผู้อื่นมาใช้เนี่ยนะต้องเขียนแหล่งอ้างอิงด้วยแหล่งอ้างอิงก็คือเราไปเอางานเนี่ยเราไปเขียนไปลักลอกมาจากไหน เราไปลอกมาจากไหนเราก็ต้องเขียนแหล่งอ้างอิงด้วยนะที่มาของงานของเราว่าไปเอามาจากไหนเราก็ต้องเขียนแหล่งอ้างอิงด้วยนะครับ อย่างที่9นะครับมีความรับผิดชอบนะในงานเขียนของตนเองนะครับอันนี้คือมารยาทนะของการคัดลายมือนะครับอ่ะครูให้ดูตัวอย่างนี่ตัวอย่างของการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดที่ได้รับรางวัล นะครับ นะฮะ สังเกตนักเรียนนะตัวอักษร สม่ำเสมอนะครับ การวางตำแหน่งของสระวรรณยุกต์นะถูกต้องตามตำแหน่งนะ ตัวอักษรตรงนะครับ ตรงตั้งตรงนะ หลังคาโค้งนะ หัวกลมนะครับสังเกตนะอักษรตัวไหนมีหัวก็เขียนให้มีหัวถูกต้องทุกอันนะครับนี่คือตัวอย่าง ภาระงานของโรงเรียนประจำวันนี้ครับ ทุกคนหยิบสมุด สรวิทย์ลุกขึ้นหยิบสมุดได้แล้วครับ
ครับ
ทุกคนหยิบสมุดนะครับภาระงานของวันนี้นะให้นักเรียนคัดลายมือนะครับด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ย้ำนะครับ ตัวบรรจง ครึ่งบรรทัด นะย้ำอีกครั้งนะครึ่งบรรทัดนะครับ ครึ่งบรรทัดนะ อย่างที่บอกไปแล้วให้ดูตัวอย่างไปแล้วถ้าเป็นตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เราต้องเว้นบรรทัดไหมครับอ่านตอบกูซิ
ไม่ต้องค่ะ
ต้องเว้นครับ
ไม่ต้องเว้นครับ
แล้ว มีคนจำได้นะ ย้ำอีกครั้งนะถ้าเป็นตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนักเรียนไม่ต้องเว้นบรรทัดนะครับไม่ต้องเว้นบรรทัด นะ ยกเว้นในตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับที่มันเป็นตำแหน่งของหัวข้อต่างๆก็เว้นได้นะฮะ นะครับ แต่นะครับถ้ามันเป็นตำแหน่งของหัวข้อแบบนี้นะกับส่วนเนื้อความเนี่ยนะอนุญาตให้เว้นได้หนึ่งบรรทัดนะครับมันจะได้
ครูครับ
ดูสวยงามนะครับดูเรียบร้อยสวยงามขึ้นนะครับ
ครูครับ อันนี้ใช่ภาระงานไหมครับ
นี่แหละครับภาระงานครับ ทุกคนแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
ทำลงในไหนครับ
ทำลงในสมุดครับนักเรียนครับ หยิบสมุดของนักเรียนมา
ครูครับที่ครูบอกว่าเครื่องบรรทัดคือให้เขียนตามปกติแต่ต้องเขียนแบบเมื่อวานใช่ไหมครับ
เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดลูกเนี่ยคัดลายมือเลยครับคัดตามนี้เลยครับ แต่ในส่วนเนี้ยเห็นไหมครับ ในส่วนของเนื้อความเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยให้เขียนแค่ครึ่งบรรทัดเป็นตัวบรรจงครึ่งบรรทัดลูก
ครูครับ แล้วตรงผู้แต่งต้องเขียนด้วยเปล่าครับ
เขียนครับเขียนด้วยนะครับ ผู้แต่งก็เขียนด้วยนะครับ ตอนนี้ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแล้วก็นักเรียนอย่าเพิ่ง
ครับใช้ดินสอได้ปะครับ
อะไรนะ
ใช้ดินสอได้ปะครับ
เช่นเคยนะครับถ้าใครยังไม่ถนัดนะปากกาหรือปากกาไม่มีก็อนุญาตอนุโลมให้ใช้ดินสอได้นะครับ นะแต่ถ้าใครมีเนี่ยครูอยากให้ใช้ปากกานะนักเรียนจะได้ฝึกนะครับนักเรียนจะได้ฝึกเพราะว่าโตมาแล้วเราต้องใช้ปากกานะครับ นักเรียนต้องฝึกการใช้ปากกาแต่ถ้าใครไม่มีปากกาจริงๆนะ ก็อนุโลมให้ใช้ดินสอได้นะครับตอนนี้นักเรียนทำเลยนะครับเรายังมีเวลาเหลือนะครับลงมือทำในชั่วโมงนี้แหละเสร็จแล้วก็จะได้ส่งเลยนะครับ
ครูครับ สี่เหลี่ยม ๆ ที่อยู่ข้างบนตัวหนังสือต้องเขียนไหมครับ
เขียนครับอันนี้เป็นหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อเป็นชื่อเรื่องนะ แคปแล้วครับแคปแล้วก็ทำให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยว ทำจนกว่า มันจะตัดไปนะครับต้องเรียนทำตอนนี้เลยนะ จะได้เสร็จแล้วก็ส่งนะครับ เวลาเรียนนะครับนักเรียนต้องทำชิ้นงานส่งครูนะในไลน์ด้วยนะครับเพราะว่า เวลาครูให้คะแนนเนี่ยนะครูต้องเข้าไปตรวจในไลน์ของแต่ละห้องนะครับแล้วครูก็จะเซฟงานมาตรวจของครูเอง นะ ดังนั้นนักเรียนจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อนักเรียนส่งงานครูนะครับ ถ้านักเรียนไม่ส่งนะครู ก็ไม่รู้จะไปเช็ค คะแนนให้จากที่ไหน นะครับดังนั้นนักเรียนจะได้คะแนนนะครับก็ต่อเมื่อส่งชิ้นงานมาให้ครูตรวจนะ ดังนั้นรีบทำนะครับทำให้เสร็จ เรามีเวลาทำเราก็ทำให้เสร็จแล้วก็ส่งครูเลยนะไม่ต้องรอว่าเวลานู้นค่อยทำเวลานี้ค่อยทำนะครับ ทำเสร็จแล้วก็เสร็จนะ ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เพราะว่าหลายคนที่เช็คมานะ2 เดือน 3 เดือนแล้ว บางคนก็ยังไม่ส่งงานเลยก็มีนะครับ ดังนั้นแต่บางคนนะเข้าเรียนทุกวันนะเข้าเรียนทุกชั่วโมงส่งงานครบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครูครับ
ครับ
เลยกี่นาทีมันจะตัดนะครับ
ถ้ามันตัดนักเรียนก็ออกไปทำงานเลยครับ อย่างนี้นะครับทุกคนนะนักเรียนนะครับแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอให้เรียบร้อย แล้วนักเรียนนะไปทำให้เสร็จนะครับ ไปทำงานให้เสร็จแล้วก็ส่งคุณครูในไลน์นะครับใครแคปแล้วออก
แคปแล้วค่ะ
แคปเรียบร้อยแล้วครับ
ได้เลยครับ แคปแล้ว
แคปแล้วค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีนักเรียนครับ
ครูครับครูเบิร์ดครับนะครับ